ครับวันนี้ก็จะแพ็คต้นไม้ให้ลูกค้าแบบส่งแบบโลจิสติกนะครับผมก็คือส่งแบบเหมาโลนะโลจิสติกนะครับก็จะมี สิบ ต้นนะครับหนึ่งกระบอกแคปซูลนะครับผมเป็น สิบเอ็ด ต้นนะครับส่งจำนวนมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะส่งแบบโลจิสติกได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการส่งต้นไม้นั้นมีหลายวิธีนะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องแพ็คใส่กล่องอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเราส่งจำนวนมากๆเนี่ยมันก็จะ สะดวกในการส่งแล้วก็ไม่ต้องไปแพ็คให้วุ่นวายนะก็สะดวกดีนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการแพ็คส่งนะครับอย่างแรกก็คือหนึ่งต้นไม้แหละเนาะก็กระถางยาวแบบนี้แล้วก็สองเป็น ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับป้องกันไม่ให้ดินหรือว่าน้ำที่มันหยดซึมออกมาได้นะครับหุ้มแบบนี้หุ้มถังแบบนี้นะครับผมอ่าแต่ละถังแต่ละถังนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นเทปกาวนะครับกระดาษกระดาษนี้ก็เราก็ ใส่ แบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ปิด ไม่ให้ดินกระชอกออกมานะครับเวลาการเคลื่อนย้ายขนส่งนะครับ แล้วก็กันต้นไม้เราโยกด้วยนะครับ ก็แน่นประมาณหนึ่งนะครับนะครับ ใช้เทปกาวเยอะมากนะครับ ปิดมิดเลยนะครับก็เสร็จประมาณนี้นะครับ ดินออกมาไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ต้นไม้เราก็จะแน่นด้วยนะครับ นี่ต้นไม้แน่นนะไม่โยกนะ จะไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการไปรษณีย์แล้วนะครับ เราก็จะอ้อมไปข้างหลังนะครับลักษณะแบบนี้กรงเหล็กนะครับที่จะส่งไปนะครับ ก็เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ก็จะมารับต้นไม้เข้าไปใส่กรงนะครับผม นับจำนวนให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดสิบต้นนะครับรวมทั้งกระบอกแคปซูลด้วยเป็นสิบเอ็ดต้นนะครับพอดีพอดีเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับปิดประตูเขียนชื่อเบอร์โทรผู้รับผู้ส่งด้วยนะครับผม เป็นนั้นว่าเราส่งอีเวนต์เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับผมปลอดภัยรวดเร็วทันใจนะครับผมสวัสดีครับ